วันนี้เราเดินทางกันอยู่ที่เมืองมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์และกำลังจะขึ้นไปเหยียบก้อนเมฆบนยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ภูเขาที่นี่นะครับได้ชื่อว่ามีไร่กะหล่ำปีที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็จะมีทะเลหมอกทะเลภูเขาที่สลับซับซ้อนสวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่นี่คือ ภูทับเบิก ยอดดอยสุดแสนอลังการแห่งม่านหมอก ผมก็คงจะเหมือนกับหลายๆคนครับเราก็ยังคงมีหัวใจรักการผจญภัยชอบเสี่ยงชอบลองและทุกครั้งที่ได้มีโอกาสเดินทางนะครับโดยเฉพาะผมจะฉวยโอกาสเวลาที่นุชกับจัสตินยังหลับอยู่ผมก็มักจะไปหาที่ที่เติมเต็มตามผมมาครับ ที่เคยเป็นมา จะยังเป็นไป เรายังคงต้องเอื้อเฟื้อกันและกันสิ่งนี้ยังคงอยู่ ตราบจนนานเท่านานแผ่นฟ้าต้องพึ่งพาแผ่นดิน จะยังเป็นไป จะยังเป็นไป วันเวลายังถามหาเรื่องเดิมๆสิ่งไหนต้องทดแทนสิ่งใดต้องเพิ่มเติมผู้พาต้องพึ่งพาก้อนหิน หยดน้ำกลายเป็นลำธารกิ่งไม้ กลายเป็นร่มเงา รุ่มร้อน กลายเป็นบรรเทาให้โลกใบนี้ยังยืนยง ชั่วนิรันดร์
ที่นี่นะคะมีอากาศที่เย็นสบายตลอดปี เนื่องจากร่องลมเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยค่ะ และที่ภูทับเบิกนี้นะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,768 เมตรเลยทีเดียว และทะเลหมอกก็มีให้ดูได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
หยดน้ำ กลายเป็นลำธารกิ่งไม้ กลายเป็นร่มเงา รุ่มร้อน กลายเป็นบรรเทาให้โลกใบนี้ยังยืนยง หยดน้ำ กลายเป็นลำธารกิ่งไม้ สิ่งที่เติมเต็มหัวใจผมก็คือครอบครัว และธรรมชาติที่มีพลังมหาศาลที่จะเติมเต็มหัวใจของเรา ไปตลอดชีวิตครับ
ภูเขากระหล่ำปลี
กะหล่ำปลี
ว้าว ว้าว
To love somebody, to love somebody the way I love you.
There's a light, a certain kind of light that never shone on me.
มาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะ ก็ต้องลุยไร่กระหล่ำกันหน่อยละจะต้องนำไปเป็นส่วนผสมอาหารสักเมนูหนึ่งซะละ
Live with you.
อุ้ยเอ้าทำไมเป็นงั้นนะ สาวกลางร่มใหม่ครับสาวกลางร่มปึ๊บโอเคอุ้ย ถูกใจแล้วสิ
ตัดเลยจอนเร็ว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 
ใครตัด ใครสตัดเหรอ
นุชเองก็ได้ เอาเดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน
You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.